สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้จิ้งหรีดตัวโตแล้วค่ะ โตเต็มวัยแล้ว ให้กินของมันแล้วค่ะ ฟักทอง เนี่ยค่ะ ดูเลยค่ะ จิ้งหรีด จิ้งหรีดนี้เป็นพันธุ์สีทองนะคะ จิ้งหรีดพันธุ์สีทองค่ะ
ทำสีดำ
นี่
สีดำ
ดูเลยนะคะ ฟักทองก็จะให้เยอะค่ะ เพราะว่าเขาเยอะ เขาเยอะมากเลย แตงโมก็ให้ด้วยค่ะ เพราะว่า ให้ผักให้ผลไม้ที่เป็นรสหวานนะคะ เขาก็จะได้ มีรสชาติที่อร่อย เนี่ยนะคะ
ไอ้หน่อย
พันธุ์สีทองค่ะ ช่วงนี้ตัว
พันสีดำ
ตัวก็จะ ตัวก็จะเต็มวัยแล้วค่ะ เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะคะ ภาพรวมทั้งโรงนะคะ นี่เขาจะก็จะเยอะอย่างนี้เลยค่ะ เต็มไปหมดเลย จิ้งหรีดเยอะมาก เนี่ยค่ะ อาหารก็เลิกให้แล้วค่ะ เพราะว่าอีกสักวันสองวันก็คงจะ ได้เวลาเอาออกแล้ว แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้ประมาณกี่กิโลกันนะคะ นี่นะคะ เลี้ยงง่ายๆค่ะ เลี้ยงแบบที่นี่เลี้ยงแบบไม่มี ไม่มีขันน้ำนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีขันน้ำ เลี้ยงแบบฉีดน้ำพ่นน้ำให้วันละ สี่ถึงห้า ครั้ง ตอนโตค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย อืม ข้างล่างก็เยอะค่ะ นี่คือในโพรงนะคะ ในโพรงก็จะอย่างนี้เลย หนาแน่นค่ะ ข้างๆก็จะหนาแน่น
น้อยเดียวค่ะ
เต็มไปด้วยจิ้งหรีดค่ะ
ครับ
จิ้งหรีดพันธุ์สีทอง
จำ
ค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สับตะไคร้ด้วย สับตะไคร้